เอ
อ่า
อคู่นี้ไม่ต้องบอกเนาะว่ากี่ยก
อ่าสามยกสาม
<laughs> ฝ่ายแดงแสนเชิงเล็กหัวนี่
เออ
เออผ่ากระมาแมวออกนี่ผ่ากระมา
อ่า
เออ นี่อ่ะเออแม่มันหาวหาดหาดเลย
โอ้ย
มันหาวอย่างคักเลย
แน่นอนแล้วเอามาแล้วเอาโอ้ยทำแล้วโอ้ย
อ่าโรเบอร์คอปกับหมูเด้ง มานั่งรอเลยลูกอ่า โรเบอร์คอปกับหมูเด้ง อ่า เออเอา เอาด้วย
เอา
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้อย่าทำอย่าทำค่อยลูก
เอา โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอามาเอาเออ
อย่าพอพอ กรรมการทำถูกแล้วครับ
โอ้ย
กรรมการทำถูกต้องแล้วครับ โอ้ยหาวใหญ่เลยเลย
สมกับว่าไว้ไว้คู่สวยเนาะ
มารับค่าตัวนะมารับค่าตัว
ครับผม
มารับค่าตัว เออ กรรมการเขตยึด
ตายก่อน
สายก่อนแก่ เอายกขึ้นได้
ตอนนี้
เข้าไปเลยแสนเพชรเข้าไปเลย ตามธรณีวะตามธรณี มาจริงๆ เฮ้ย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 จริง เลยละเดินด้วย ถ้ามันเดินมันก็หนีละ
อ้าว เอาไป ไปไป
เออ มาจริงๆ นี่นะ อ่าพี่เลี้ยงบอกให้เย็นเลย เอาเลยเอา เอาเอาพี่เออ
เอา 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 โอ้
โอ
ตบมือเลยนะตบมือเลยพี่น้อ
้ แม่
ง โอ้นี่ไม่มีที่ไหนนะป๋าเนาะ
เอ้ยคือต้องผมต้องชมคนประกบ
ครับ
ต้องชมคนประกบครับ มันก็ห่างกันมากหรอกนี่นะ เอออ่ะพอแล้ว
โลครับโลครับอยู่ไหนโลครับ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะ เออ
พี่เลี้ยงโลครับมาตรงเอาเลยการได้ฮะ
มารับค่าตัว มารับค่าตัวเลยนะ
นะครับ
ยกทีหนึ่งเริ่มเอาอีกละเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ ชื่อไอ้
โลโบคอป
ชื่อหมูเด้ง
หมูเด้ง
ฝ่ายน้ำเงินหมูเด้ง
อ่ะหมูเด้งอ่ะหมูเด้งกำลังดังอยู่ป๋า
ฝ่ายน้ำเงินหมูเด้ง
เนี่ยเนี่ยหมูเด้งมันเด้งเลยเออ
ฝ่ายแดงโรบอคอป
เออโลโบคอป
เนี่ย
อ่ามาแล้วหมูเด้งอ่ะ
หมูเด้ง หมูเด้งก็ให้ทีบ
อ่า เออ
หมูเด้งเขาเลย
แทงแล้วอ่า
เตะหัวไป
เอาละ
เออเออ
อ่า
เออ เออ รับหูรับตา
เอา
รับหูรับตา รับเลยเตะกระดอก เตะ
หมูเด้งโลคอปเออ
เตะโอ้ย เตะกระดอก เออ หัวเจ๋งแข้งเลยเตะโอ้ย โอ้ย เตะได้นะทีนี้
อ่าประมาณพอดีพอดีอ่ะอ่ามาเลยครับมาเลย
โอ้โหเตะหัวของ หมูเด้งเตะหัว โอ้ตีหัว หมูเด้งเออหลอกล่อ
เอา
เดี๋ยวเราก็เตะ
โอ้โหเตะสูงเลย
แม่โอ้ เออ
เตะคืนเตะคืนตั้งคอ
เตะสูงคู่ก็สูง เออ เออเอาเอา แม่มัน เตะหัวของหมูเด้งนี่ เนี่ย เออเตะซ้ายของโรเบอร์คอปเตะหัวเอาแลกกัน เดินเข้าไป โรเบอร์คอปเตะหมูเด้งก็เตะ โรเบอร์คอปเตะหมูเด้งเตะเอาละ อ่า มันก็โอ้
โอ้ ปาก
มันแลกเตะขนาดนี้เอาละครับ ดูลูกเตะ เอา เตะก่อนเลย อ่าโรเบอร์คอปเข้ามา โรเบอร์คอปเข้ามาหมูเด้งเตะ โอ้ยหมูเด้งเตะ หมูเด้งเตะ โอ้โห ทีบโรบอคอปจับใน โอ้ย เรียกเตะ
เอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละ เอาละเริ่มแรงกันแล้วเริ่มแรงแล้ว อ่า
โอ้โห ลูกเตะของหมูเด้ง โอ้โหหมูเด้งเตะซ้าย เตะหัวเสียบหัวไปเลย จังจังหวะสอง เออ เดินเข้าไปโรบอคอป หมูเด้งเตะ หมูเด้งเตะ โรบอคอปเตะหมูเด้งเตะ เนี่ยหมดยกสอง
เออลูกศิษย์ว่าซ้ายขวามันยังไม่รู้ทำไงไง
อ่า
ขอบคุณนะสำหรับพี่วิโรจน์ประมาณนี้
เอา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 
อ่า
กรรมการยังไม่จับนะมึงอ่ะ เข้ามาใกล้ๆเลย โรบอคอปหมูเด้งเตะ หมูเด้งเตะโอ้โห หมูเด้งเตะหัวเตะหัว เตะหัวอีกแล้ว โอ้ หวังก้านคอ
เอาหล่อไว้เมื่อกี้สวยงาม ช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่ะ
เข้าไปใกล้ๆโรบอคอปโอ้โห
ต่อไปคนมาเหนือเมื่อกี้นะ ต่อไปครับต่อไป
โอ้โห โรบอคอปเข้ามาเออ เตะเสียบหัวนิดเดียว
เอามาแล้ว
มาละเดี๋ยวหวัง ไข่สูง เตะหัวของหมูเด้ง นั่นน่ะ ไม่มีพิษเลย โอ้หมดยกแล้ว อ่า
ครับผมตัวต่อไปโอ้โห
ดู ดูดูคะแนนดูคะแนน
ดูคะแนนก่อนเนาะตอนนี้
ครับดูคะแนนดูคะแนน แล้วก็หันไปทางไหน หันไปทางด้าน น้ำเงิน นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเออเอาขอโทษกัน ครับอ้าวไม่เป็นไร
ครับผม เอามาแล้วรางวัลเนาะด้านหลังนะฮะ
มารับรางวัลด้านหลังเลยลูกมา
ครับผม
มารับรางวัลด้านหลังแดง
สอ
บุญเลี้ยง
บุญเลี้ยง
บุญเลี้ยงครับ
และน้ำเงินนะฮะ
น้ำเงิน อุบลเล็ก สิทธิ์ครูนัน
อ้าวบเล็กสุขุนันครับคู่นี้นะฮะ
สิทธิ์ครูนัน
ครับผม
ครูนันนี่อยู่พุไผ่ใช่ไหม
ชัวร์ๆเลยฮะคู่นี้
เงินทองกินกันความสัมพันธ์ให้เหมือนเดิมนะครับ เอา ยกที่หนึ่ง
มวยใหญ่ฮะตอนนี้
ระหว่าง ปราบศึกสอบุญเลี้ยง
ครับ ตัดแดงเนาะป๋าเนาะ
กับอุบลเล็กแดง
พบกับ
เอาละเอาไปจะจับ
อุบลเล็กสิทธิ์คุณนัน
ยังไงก็ไม่เข่า ปราบศึกนี่ยังไงก็เข่า เอาแล้วครับ อุบลเล็กผลักออกไป ปราบศึกยังเตะไม่ถึง เพราะว่าอุบลเล็กถอยออกมา อุบลเล็กเตะได้
โอ้เตะลูกนี้เป็นไงบ้างเตะลูกนี้
ที่บริเวณยอดแขน ฝ่ายแดงนี่ยังไงก็เข่าแน่นอน
ยังรออยู่ยังรออยู่ปราบศึกอุบลเล็ก
ครับ ห้ายกครับห้ายกนะครับ มวยคู่นี้ต้อง โอ้โห เตะขวาดอกนี่ของปราบศึก เตะซ้ายบริเวณอ้าว อุบลเล็กก็เตะ แลกเตะกัน ถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับเนี่ย เตะขวามาปราบศึก คู่นี้ต้องดูยาวๆครับ เป็นหนังชีวิตแน่นอน
แบบเชิงใช้ได้เนาะคู่นี้นะฮะป๋า
ดูดิดูกันยาวๆครับ เพราะเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ แต่ผมดูว่า ฝ่ายแดงยังไงก็เข่า
อ่า
เข่านี่มวยเข่าเดี๋ยวไปดู
มวยเข่า
สี่ห้า
ป๋าป๋า
มวยหมัดนี่หนึ่งสองสาม แต่น้ำเงินเนี่ยคงจะเป็นทุกลูก
เอามาแล้วอ่านั่นแหละ
เตะขวา
อ่า
ยังติดท่อนแขนอยู่ อาปรับ
เอาโห
โอ้โห เออระวังลูกนี้แหละ
เอาละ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 ฮะป๋ายังไม่ครบสี่ห้ายกก็ได้เลยคู่นี้
จังหวะสอง เอาแล้วครับปราบศึก
อ่า เริ่มมีอารมณ์แล้ว
หวังจะเข้าจับคอ
เอามาแล้วฮะ
โยนเย็บซ้ายไว้ทีนึง จับเอ่ออุบล โอ้โห
ยับแล้วยับแล้วเอาละเอาละเอา
เออเข้าไปแล้วครับ
เอาละ เริ่มมีอารมณ์แล้วตอนนี้
ปราบศึกนี่มวย เออครับหมดยกที่หนึ่ง
ผมว่าไม่เกินสามยกเลย
ไอ้ได้มัน ยกที่สองนี่ก็ดูปลายปลาย แต่ยกสามดูจากแต่ต้นเลย ระหว่างปราบศึกกับ อุบลเล็ก อ้าวเต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย ปราบศึกเดินเข้ามา โอ้โห อุบลเล็กเตะ ปราบศึกเดินเข้ามาเตะขาเตะขา อุบลเล็กก็เตะขาบ้าง อุบลเล็กถีบ เอออุบลเล็กเอาละครับใช้ฝีมือละ จับดูดีๆนะครับคู่นี้ ระหว่างมวยฝีมือกับมวย รอจังหวะ ทีมจังหวะกันแล้วมวยคู่นี้ อุบลเล็กเตะขา อุบลเล็กเตะไม่ถึง ปราบศึกยังตั้งรับอยู่รอตลอดเวลาโอ้โห เอาละครับ มา โอ้ ศึกเข้าไปแล้ว บอกแล้ว ปราบศึกเอาแล้วครับ ไม่ถอยแล้ว ปราบศึกไม่ถอยแล้ว
เอาไปเมื่อกี้
ไม่ถอยแล้วปราบศึกเดินเข้าไปบนเล็กเตะ บนเล็กใช้ฝีมือเป็นมวยวงนอก อ่า โอ้โห
อ่าไม่แน่นะ โอ้
โอ้โห แยกออกมากรรมการแยกออกมา เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะหมดแล้ว ปราบศึกเดินเข้าไป เดินเข้าไปอีกเตะยังไม่ถึง เดินเข้าไปอีก อุบลเล็กรอจังหวะ รอจังหวะ เออหมดยกแล้ว ดูยกนี้ต่อไปเป็นยกที่สาม อย่างที่ผมบอกเลยครับ พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง เดินเข้ามาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับ เอาละ
แล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ปราบศึกเล็กนี่ เป็นไงเนี่ย โอ้โห อุบลเล็กเข้ามาปราบยังไงโหโอ้ โอ้โห อุบลเล็กนี่เขา เขา ถ้าจับได้ล่ะ ปราบ ปราบศึกก็จะตี ตียังไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาก่อน อุบลเล็กมวยฝีมือ เดินเข้าไป
อ่า ต่างคนต่างเดินนะ
ปราบศึกเดินเข้าไป
ออกอาวุธนะอ้าว
โอ้
เออลูกนี้
โดนลูกนี้ลงมือล้มลงไป
เอาละฮะตอนนี้เอาละฮะตอนนี้ เอาเฮ้ยมา
เขาหันหลังให้ เสียเชิง เอา เอาละครับปราบศึกจับตีแล้วครับ ปราบศึกจะจับตีแล้ว ตีแล้วครับอ่า อ่าเอาละครับ
คู่ขี้สูสี
เอาแล้วครับปลายยกสี่
อ่า
เอาปลายยกสามครับขออภัย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อย่าตัวแข็งนะอย่าตัวแข็งนะ โอ้ โห เบียดหน้าไปนิดนึงอ่ะ
แดงเข้าไปฮะ ตรงนี้ต่อยต่อย แทงเขา
โอ้ หมดยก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 
นั่นเลย
ต่อไปจะเป็นยกที่สี่
ครับ
ของมวยคู่ที่ ที่เก้าครับ ในรายการนะครับ
เอาละครับตอนนี้ ดูที่กำลังแล้วตอนนี้
เอาละครับ ปราบ อุบลเล็ก อ่าอ่า ฝ่ายแดงก็เดิน ฝ่ายน้ำเงินก็รอจังหวะโอ้โห เฉียดไป ยังไม่ล้ม
เอาละมาละเดินเดินให้สุดละเดินให้สุดเอามาแล้วเอา
อ่าเดินไป
แดงเข้ามาแล้วแดงเข้ามาแล้ว อ่ะมาแล้ว เราเตรียมตั้งรับอยู่ฮะ เอาละ เอาแทงเอา แทงเอา เอาแทงเอาแทงเอาขวาเลย
จุดนั้นแยกออกมา
อ่า
ระวังพื้นเหมือนกับ อ้าว
มาแล้วมาแล้วราคาราคาเริ่มมาแล้วไหลมาแล้ว
เอา
ไหลมาแล้ว
เดินไป ความสุขโอ้โห
โอ้
ถีบไป
อ่าเอาละ มาแล้วแดงเริ่ม มาแล้ว
ดูดีๆนะ
เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาเลย
ตั้งขาไว้ โอ้โห
เอาละเอาเลย
ตั้งก้านคอ
พี่เลี้ยงลงเลยพี่เลี้ยงลงเลย
จังหวะที่เดินเข้าไป ปลายยกสี่แล้ว ปลายยกสี่แล้ว
เอาละฮะตอนนี้แดงเริ่มแรงขึ้นมาแล้ว เอาละเอาเอา เอา เอา
เอาไปแล้ว บีบไว้
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ย แดงมาแล้วแดงมาแล้ว
ปลายยกแล้วปลายยกสี่ ปลายยกสี่ สี่ครับ หมดยกสี่ มันอีกแล้วครับ
โอ้ยมันมาเลยป๋า
พี่น้อง พี่น้องดูขึ้นครับ
เดี๋ยวยอดฟ้าเพชรมีโชคเด็ดเดี่ยวเพชรจำรองเพชรซุปเปอร์จิ๋ว นะครับเราก็จะไปที่
จ
มวยัย้อนยุคนะเตรียมด้วยเตรียมด้วยมวยย้อนยุค
บมือกันก่อนจับมือกันเออ ความสุขเดินเข้าไป เดินเข้าไป ดูดีๆครับ ดูแล้วก็
เอาไปเลี้ยงลงเลยฮะไปเลี้ยงไปเลี้ยงกินด้วยเพื่อนลงด้วยอ่า อ่าเพื่อนลงด้วยอ่าตรงข้างล่าง เอาละเอาละเอาละอ่าแดงเริ่มแล้วพี่เนี่ยฮะลงเลยพี่เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาละฮะหมดแล้วเปล่าหมดแล้วเปล่าหมดแล้วเปล่า
โดนจังหวะสอง
อ่าแล้วฮะ เอาแล้วครับลงนี้ เอาละ เอาแล้วครับ โอ้โห อ่ามาแล้วลงท้ายแล้ว
แล้วใครจะได้รางวัล ปลายยกปลายยกแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เอาพลิกมา
อ้าว
เอาแล้ว อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย เอา
โอ้ ตอนนี้กรรมการกลับมาแล้ว
เอาไปยกแล้วไปยกแล้ว ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ไป
ไป
อ้าว
พี่เลี้ยงต้องวางครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ครับ โอ้ หมดยกเลยพอดีนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
ครับครับ ที่ประทับใจมากนะสำหรับนักมวยทั้งสองท่านเนาะ
อ้าว
ครับป๋า
ครับเออ เราเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการกำลังดูใบคะแนน
ครับ
แล้ว ใบที่สอง
ครับ
แล้วก็ใบที่สาม ชูมือไป ได้ ได้อ่า กลับมารับเงินด้านบนครับมารับเงินด้านบนครับ
ครับผม
ครับก็ ที่ฝ่ายน้ำเงินครับกิ่งเพชรสอบ้านไร่ ไปกลับเท่าไหร่นี่คู่นี้
ไปกับอ่า สี่พันสี่ร้อยบาทครับ
ไป ไปกลับ สี่พันสี่ร้อย บาทครับ
ครับผม
ฝ่ายแดงฉลามขาวฝ่ายน้ำเงิน กิ่งเพชรครับเข้าไปเลยใกล้ๆเลย เตะก่อนเลยครับ กิ่งเพชร ฉลามขาวก็เตะเดินมา
มาแล้วมาแล้วป๋ามาแล้วมาแล้ว คู่นี้มันน่าจะครบห้ายกแล้วดูแล้วเนี่ย
มาใส่รวมด้วยครับ รอจังหวะด้วยกันทั้งคู่ครับ
เอฟซีเยอะมากนะดูแล้วเนี่ย
จังหวะสอง เตะขา โอ้โห
โอ้เอาละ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 
เตะเตะยกล้อ กิ่งเพชรเตะแบบยกล้อ ฉลามขาวเตะไม่ถึง กิ่งเพชรก็เตะไม่ถึงด้วยกัน กิ่งเพชรหวังจะเจาะยาง หวังจะเจาะยางอะเนี่ย อ่าเตะสวย ไม่ถูก
จับมือเนาะจ๋าเนาะ เอาละมาละมาละเอาละ โอ้ เอฟ ซี เยอะมากเลยเนี่ย เอามาละ เอฟ ซี เอามาละเอาละ
อ่า
ยัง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 
อ่า อ่า ยังรับยังรับ นายยังรับปลายทาง ปลายทางเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมนะ
เอาก่อน
ปลายทางเอา
เอาละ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 
โอ้ เอาละครับ สนุกครับคู่นี้ ยังไงก็สนุกครับ ยังไงก็สนุก อ่า เอา เอาละ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงลงหน่อยครับพี่เลี้ยง
อ่า
พี่เลี้ยงมุมแดงเห็นมุมแดงลงลงหน่อยครับลงหน่อยไม่เอาไม่เอา
พี่เลี้ยง
อ่ะพี่เลี้ยงลงก่อนพี่เลี้ยงลงก่อนขอบคุณขอบคุณ
ครับเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พี่เลี้ยงหยุดก่อนครับถ้าพี่เลี้ยงไม่ลง
พี่ ถ้าพี่เลี้ยงไม่ลง เนี่ยเอา
ขอบคุณครับ
เอาพี่เลี้ยงครับลงเลยครับลงเลยครับ ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าพี่เลี้ยงไม่ลงเลยนะ ครับ
ว้าวพอแล้วครับ ผมอ่า กิ่งเพชรยอมแล้วครับกิ่งเพชรยอมแล้ว เออเป็นอันว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะน้ำใจนักกีฬาเนาะ
ครับน้ำใจนักกีฬา
นะครับ นะครับผมจังหวะที่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับ
ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา มารับค่าตัวลงมา
อ่าอะไรฮะมามาโต้กันนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
มา
เรื่องนักมวยนะฮะ อ่าไม่เป็นไร อ่าครับที่อาจจะโดนนะฮะ อ่าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร น้ำใจนักกีฬาของเรานะครับเนาะ
เพชรยอดฟ้า สิทธิ์ขุนพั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 น
ตาพวกนี้โอเคนะเนี่ย
เพชรมีโชคเสียเสียนุชมายังครับ
ครับอ่า ขอเชิญ นาย ทั้งคู่ มา ครับครับถ้าเพชรมีโชคมา ช่วยกรุณาบอกด้วยเด้อครับเด้อที่จะพบกับเด็ดเดียว นะครับ อายกที่หนึ่ง คู่ต่อไปก็คือ เพชรจำลองสอผู้ชัยจะพบกับซุปเปอร์จิ๋ว ศิษย์ช่างเดช ครับ เพชรเอก เพชรเอก เอาละครับ เพชรยอดฟ้าว่าไง โอ้ เพชรยอดฟ้า ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว ดีใจใหญ่เลย เออเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอกาสหน้าว่ากันใหม่
ครับ
มา
ทศพลสอทรัพย์เจริญครับ มีเท่าไหร่มาแจ้งผู้บรรยายครับทศพลสอทรัพย์เจริญตอนนี้ปรับสูตรมาแล้วสี่